ครับจับมือกันก่อนนะครับก่อนที่จะ สู้กันเกมสุดท้าย แม่คู่นี้ ใครชนะนี่จะมีเงินรางวัลเพิ่มอีกห้าแสนนะครับเพราะตกรอบนี้ได้แปดแสนสองชนะไปก็ได้ล้านสองแสนสามที่สำคัญนั้นเอส ยังได้รับเงินอัดฉีดจาก คนในวงการสนุกเกอร์อีกด้วยนะครับ คุมขาวไม่อยู่ คุมขาวไม่ได้ฮะ เหลืองตบได้แต่ว่ามาตบแล้วมันต้อง เล่นต่อแดงให้ได้
เอ้ยอะไร ยังไม่ได้กดเลยเออกดซาวเลยมั่วซั่วหมดเลยเนี่ยเอ้ย
ออกมาเลย ตัดสินกันแล้ว สวยครับแคนนอนนี้ดี เอาละครับทีนี้ ต้องกระจายแดงแล้ว โอ้ย เจ็บเลยครับตรงนี้เรา แม่เสียดายเอฟว่ากันดีนะ คงไม่กล้าตบแล้ว ต้องเซฟแล้วครับเอาเหลืองไปติดชิ่ง เอฟไม่มีทางเลือกแล้วนะครับตรงนี้ต้องตบแล้วครับ แก้ชิ่งข้างนี้ก็ต้องวัดดวงครับถูกก็จะตายหรือเปล่า อยู่ที่โชอาแป๊ก
โกงกูปะเนี่ย
โกงอะไร
มึงโกงกู
โกงอะไรล่ะ
ลากคอมิกกี้ลอมาโขกกับโต๊ะผู้บรรยายเลยครับเอากันสดๆนะครับตอนนี้
อะไรพวกมึงกูจะดูทีวีอะไรเล่นอะไรกัน
โกงกูเนี่ย
โกงอะไรวะ
ไม่อ่อยให้กูเลยอ่ะ
เนี่ย เดินกันไปก็เดินกันมากูเห็นอยู่มึงโกงตรงนี้
เออ
นี่นี่ตรงนี้เลยเห็นคาตาเลยนี่
เออ
มึงก็อ่อนให้มันหน่อยมึงรู้ว่ามันเล่นไม่เก่งอ่ะ
มึงลองเตะ เนี่ยมันยังลงเลยอ่ะมึงอะไรของมึงอ่ะ
กูกูลองบ้างได้ไหม
อ่ะลองไหม
โอ้ยไม่ได้หรอก มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ลงอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ
เอออุ้ยน่ะ เล่นยังลงเลย
พวกมึงอ่ะโกงกันแล้วไอ้ห่าเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ได้โกงกูเอาจะเอากูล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 ะ
นะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
ในวันที่เล่นกับกฤษณัทในรอบ สิบหก คน เฟรมแรกก็กดเบรกไม้เดียว เก้าสิบ แต้ม แล้วก็เฟรมที่สามก็อีก เจ็ดสิบสาม แต้ม เฟรมที่สี่
เอาละครับ
ค่อยๆแทงเพราะลูกแดงกำลังจอ แทงแดงแล้วก็ดึงอีตัวไปกินดำแทง